นี่นะครับ เราก็มานำเสนอรถเจ้า สิบล้ออีกหนึ่งคันนะครับเจอคันนี้นะครับเดี๋ยวดูเราเขาจะทำอะไรอืม อืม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 ล้อเล็กไปครับ เดี๋ยวดูว่าว่าเขาจะมี น้ำยายังไงบ้างอืม อันแรกก็ขนดินใส่ก่อนเลยครับ จะรถ จะรถเกตไม่พูดมากทำเพลงนะครับ ตักดินใส่ก่อนเลย อ้าว อันนี้เขาบอกว่า รถเขาติดนะครับรถเขาติด นะฮะ เออรถติดนะครับโอ้ เออเออ วิ่งไม่ขึ้นนะครับทำไงครับทำไงครับ เออเออเออเขาวิ่งไม่ขึ้นนะครับ อ้าว โทรตามโทรตามเจ้ารถดันมาครับเออนึ อ่านี่ครับเจ้ารถดันมาแล้วปอน ปืน ปืนปืนเข็นขึ้นแล้วครับเข็นขึ้นแล้วอืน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  อืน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  อ้าวเข็นขึ้นแล้วครับก็ถอยจะมาปืน นี่เจ้านี่ก็มาปืนอ่าขึ้นมาต่อปุ๊บ อ้าวเทดิน คันนี้ผ่านดำไม่ได้ครับ โอ้โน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 เขาบอกโอ้ไม่ไหวถนนไม่ดีเลยข้าจอดก่อนดีฟอ รถเกตก็ไม่รอรีครับรถเกตก็ไม่รอรีรถเกตก็ตักอย่างเดียวเลยครับ ว้าว อย่างนี้ครับ ปื๊ดอืม ตักเดียวเลยครับตักใส่ตักใส่ครับตักใส่มันเข้าไป เออเนี่ยถอยไปเทครับพื้น อ้าวพื้น ส่วนเขาเนี่ยมองว่าอ้าว ไม่เป็นไรท่านพี่เดี๋ยวข้าจะไปเกตข้างบนเองอ๋อ เขาไปเกตข้างบนครับเออถมบ่อไปเรื่อยๆ ถมบ่อไปเรื่อยๆอ้าวรถตักไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจอดออกไปเลยนะครับ เกตลงมาเลย ว้าวอาโน ดึง ว้าว อ่าถมไปแล้วครับ ถมไปแล้ว ถมไปได้ครึ่งนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ถมมาแล้ว นี่ถมไปแล้วเรียบร้อย นี่เป็นไงครับ อันนี้เจ้ารถดันมอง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  เดี๋ยวเราก็ มาดูกันต่อไป